ที่จันทบุรีแดดดีเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับทางกระทรวงพลังงานจึงพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสท่านก็ไปทำโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อที่จะลดต้นทุนเพิ่มมูลค่าผลผลิตครับ เกษตรกรชาวสวนที่ปลูกมะปี๊ดนะครับแล้วก็ชาวประมงพื้นบ้านที่ออกหาปลามาทำปลาแดดเดียวกุ้งแห้งแล้วก็ตัวเคยขายเนี่ยดีใจมากเลยหลังจากที่ทางกระทรวงพลังงานได้ทำโรงอบผลไม้ แล้วก็โรงอบปลาจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เพื่อจะได้เป็นการลดค่าไฟฟ้าแล้วก็สามารถแปรรูปสินค้าอื่นๆเพิ่มมูลค่าได้อีกเยอะเลยทางด้านของนายเกรียงศักดิ์สอนศรีพลังงานจังหวัดจันทบุรีท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่ากระทรวงพลังงานได้เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนเทคโนโลยีพลังงานระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาทรัพยากรชีวภาพตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีด้วยระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 3x4 เมตรงบประมาณ 120,000 บาท นอกจากนั้นก็ยังมีระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 2x2 เมตรอีก 2 ระบบสำหรับผลิตภัณฑ์ปลากุ้งตากแห้งงบประมาณ 20,000 บาทต่อระบบซึ่งโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นี้ก็จะมีส่วนช่วยในการร่นระยะเวลาในการตากแห้งผลิตภัณฑ์ได้เร็วยิ่งขึ้นได้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกสุขอนามัยด้วยและยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์หลังจากการแปรรูปลดการใช้พลังงานไฟฟ้าซึ่งการใช้ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์สามารถผลิตพลังงานได้เท่ากับ 3.21 ตันเทียบเท่าน้ำมันดิบช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 9.86 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ขณะเดียวกันภาคเกษตรก็สามารถเอาไปต่อยอดผลผลิตได้โดยนำผลผลิตเนี่ยมาแปรรูปลดของเสียจากกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ก็จะมีคุณภาพมากขึ้นและโรงอบก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันแมลงมารบกวนป้องกันฝุ่นละอองอีกด้วย ทางด้านของนางบุษรินจ่าพันดุงประธานวิสาหกิจชุมชนพัฒนาทรัพยากรชีวภาพตำบลวันยาวท่านบอกว่าที่ผ่านมาการอบแห้งก็จะใช้เตาอบไฟฟ้าซึ่งแน่นอนพอเป็นไฟฟ้าปุ๊บก็จะมีค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นส่งผลทำให้ต้องขายสินค้าแพงจนกระทรวงพลังงานได้นำโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์มาให้เนี่ยทำให้ลดต้นทุนการผลิตลดลงได้มากกว่าครึ่งทำให้ลดราคาสินค้าถูกลงด้วยแล้วก็จะนำไปเน้นคุณภาพให้มากยิ่งขึ้นครับ
เป็นแปลงสาธิตนะคะ เรามีอยู่ 500 ต้นค่ะทำในมะปีเชิงเดี่ยวนะคะ เราทำด้วยมาตรฐาน GAP อะค่ะ โดยเรา จะมีระบบการควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ยนะคะ แต่ที่นี่จะไม่ฉีดยาฆ่าแมลง